อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ย
ครับ
แจ็คถังแจ็คถังอ่ะ
พี่ทหาร
ฮะ
พี่ฮันครับ
แจ็คถังนะ
พี่ฮันครับ
ซี่บ่นั่นน่ะ
ครับผม
แมนอยู่บ่นับดีๆ
ครับ ครับผม
แจ็คถังแจ็คถัง
สามหนึ่ง
อ๋อญี่ปุ่นมีหนึ่งเป็นสี่
ครับครับ
ครับโอ้บ่แมนสี่เด้หกถัง
ครับ
หกถังกันเนาะ
อาการครับ
หกถัง
บรรยากาศครับ สวนยางกระท่อมน้อย บ้านฝางจังหวัดสกลนคร ซื้อจังไดนี่ยังบ่ทันหูซื้อ
กล้าครับ
ฮะ
กล้าครับ
กาก
ครับผม
ซื้อจังไดนะแม่นะ
ชื่อก้าเหรอ
อืม
ก้างก้าง
ก้าก้า
อ่าอ่าเออ
ก้า กาดำๆอ่ะ
อ่าลำ
ก้าก้า
ลำ
ก้าอ๋อก้า
ก้า
แล้วก็ยังนึงครับ
ทวีพันธ์ชื่ออะไรนะ
อันวันหนึ่ง
ชื่อเล่นก้า
อืม หกถังเว้าตลกให้ฟัง <laughs> ครับครับสวัสดีครับ